น้องนิชาก็มานะคะ วันนี้
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC น้องนิชาจ้า
โอ้ยคือเห็ดสวยคือแท้ อุ่นไปหายาย
เอ้ยสุดยอด
เห็นผมหนูไหมคะ ผมหนูก็
หนูทำอะไรมั่งอ่ะทำให้ยายได้ดูสิทำแอปทำอะไรทำแบบไหน
ทาแบบนี้เลย ท่าสบายหน่อยท่ารูปหัวใจหน่อยรูปหัวใจสูงสูง อย่าบังหน้าเจ้าของ
น้องนิชาจ้ะ ทุกคน FC น้องนิชาก็มีนะคะ นิชาน่ารัก
อ๋อ
เอ้ยไปเดินต่อเรา เที่ยวชมต่อนะคะ น้องนิชาจะพาชมแล้วค่ะทุกคน
มันเก่งๆนะฮะ ดูขึ้นได้ไหม
เที่ยวชมวัดกันจ้า นี่ น้องนิชาพาชมวัดกันจ้ะทุกคน นี่จะทุกคนสวยงาม มากับลูกกับหลานพี่น้องหลายคนมาสองสามคนรถ เดี๋ยวพี่เอ็กถ่ายรูปก่อน สวยงามจ้ะทุกคน เอ้าหนูไม่ใส่หมวกเลยตากฝนอยู่ได้เลยน้องนิชาเนี่ย ฝุ่น จะคนแอกทายอย่างแน่พี่น้องเอ้ยหลานยายนวล
มาเดินมาทางนี้ก่อน เดินไปเรื่อยๆ
น่าเที่ยวกันจ้ะทุกคน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะ เที่ยวแวะอย่างกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ
เรียนกลับไปแล้วว่าสิตั้งให้
เขาแข็งแรงเขาเลยว่าเป็นหยัง <laughs> ละลื่นจังเลย
ลื่นจังเลยเนาะ
ละลื่นไม่ลื่นหรอกยายบอกว่าละลื่นสดชื่นไง
ยายบอกถ้าสดชื่น
นิชาสดชื่น
ดูแมงตัว
ใช่เป็นสีอะไรจุดสีม่วงแล้ว
มาดูนี่
เอองามอยู่
เออ
คุณ
สีม่วง
สวยงามสูงค่ะพี่น้องเอ้ย
ยายมาดูนี่ตัวอะไรในนั้น
โอ้ยแมลงป่องตายตัวนี้
สวยงามมากจ้ะทุกคน
มาเดินเดิน เดินไป ค่ายเฉลียงสีกันนั่นเลย ค่ายเฉลียง ค่ายเห็นหน่อยพระพุทธเจ้าไป
สวยงามจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละจ้าสวัสดี